สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาห่อของขวัญนะครับด้วยงบ ห้าร้อย บาทนะครับอ่า
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเลโก้โจรสลัดนะครับซื้อมา สิบสอง บาท
ไม่รู้เด็กชอบหรือเปล่า <laughs> คิตตี้
อันที่สองก็จะเป็นเลโก้ซิตี้นะครับ สิบ บาท
ไข่
อันนี้จะเป็นไข่ไดโนเสาร์ ห้าสิบเก้า บาท
บ้า
บ้านหลังละ สี่สิบเอ็ด บาท สองหลัง แปดสิบสอง บาท แล้วก็เป็นโมเดลเรือนะครับ ห้าสิบห้า บาท แล้วก็ตุ๊กตาเบบี สามสิบเก้า บาท
เก้า
กระดาษห่อสอง
ลองดู
สองแผ่นนะ แผ่นละ หก บาท เป็น สิบสอง บาท รวมเป็น สองร้อยแปด บาท อันนี้เราก็จะมาห่อของขวัญให้เด็กๆนะครับ ห่อไปเรื่อยๆเลย อันนี้เราก็มาดูนะครับต้นคริสต์มาสนะครับ อันนี้เป็นทำเองนะครับ ก็คือซื้อ ที่เป็นริบบิ้นมา มันเป็นเส้นละยี่สิบบาทนะครับสามเส้นแล้วก็ ของขวัญอะไรนี่ประมาณสักยี่สิบบาท ต้นนี้ก็เบ็ดเสร็จไม่ถึงร้อยครับ ต้นคริสต์มาสนะครับทำเอง ง่ายๆครับ <coughs> ของขวัญไฟก็ทำเองนะครับทำ จากลูก แต่ตอนทำไม่มีของขวัญนะครับส่วนตุ๊กตาก็ จากที่เราไปปาโป่งอะไรได้มา ก็ประดับ จริงๆมีเยอะนะครับอยู่ในตู้ <laughs> หมวกนี่ก็ใบละหกบาท สองใบ ไว้ให้เด็กๆนะครับ แต่ผมก็จะมีเซอร์ไพรส์นะเป็น เลโก้นะครับให้กับ ลูก
นี่ก็เป็นของขวัญชิ้นใหญ่นะครับ
เป็นเลโก้บับเบิลบีนะครับทรานส์ฟอร์เมอร์ อันนี้ซื้อไว้นานแล้ว
บับเบิลบี
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ผมมา
จนหกขวบนะครับเก็บไว้ให้เขา
ซื้อมาเจ็ดร้อยห้าสิบ
ให้เขาเป็นของขวัญการตั้งใจเรียนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเด็ก กิจกรรมเด็กศิลปะเขาชอบงานศิลปะเขาจะได้ที่หนึ่งตลอดอันนี้ก็เป็น ให้เป็นแรงบันดาลใจนะ นี่เป็นไงบับเบิลบี กล่องเบลเล่ นี่เราก็แพ็ค เรียบร้อยแล้ว เขายังไม่มาตอนนี้ก็รอไปรับ กลับมาจากโรงเรียนนะครับก็มาเซอร์ไพรส์เขา เจ๋งบัลล่า นี่ตอนนี้เด็กๆกลับมาแล้ว
รองเท้า วาง วาง ของเท้าเฟิร์น อ่ะเลยอ่ะตรงนั้น
อ่า
โอ้โห เว้ย ดูนี่เหลือเหลือสีเหลือง
อะไร
แม่จังขาดูนี่สิแม่นี่เอาสีเหลืองเว้ย
อย่าไปจ้าบเถอะลูก
โอ้โห ดีใจดีใจมีของขวัญด้วย
อ่าใส่หมวก
เอาจังเหรอ
แม่จะเอาจากไหนเล่า
อ่ะก็คริสต์มาสก็ต้องมีไง
เออ
คริสต์มาสก็ต้องมีใช่ไหมล่ะ
เออไง
นี่
ทำไมกินข้าวเยอะจังเลย ไม่รู้ สีเยอะจังเลยเยอะจริงเลย
กล่องใหญ่ของน้องพีทป๊าป๊าให้เป็นรางวัลเพราะพีทตั้งใจเรียนอ่ะหยิบมาวาง ของน้องเฟิร์นวางนี้ อ้าว แล้วก็อันนี้ของอันนี้ของป๊าป๊า อ่านี่ของน้องเฟิร์นอ่าแกะ
แกะของใหญ่ก่อนนะ
ตรงไหนก่อนเอาเอา
รู้จัก ดี ไอ วาย เหรอ
ไม่รู้เอาไว้อย่าพูดเอาไว้
หนูแกะแล้วหนูติด
ยังไม่ได้แกะสักทีเลย
มีอะไรบ้างเนี่ย
เออมีอะไรบ้างเนี่ย
มีบ้านบ้านใครไม่รู้ คืออะไรวะ เว้ยอันนี้วัดข้าว
<laughs>
รู้
อันนี้บ้านด้วย
ป๊าป๊าเป็นของป๊าป๊าแต่ป๊ายกให้พีทเพราะว่าพีทอายุหกขวบแล้วป๊าป๊าเก็บไว้ให้พีท
สำหรับสำหรับอายุหกขวบเหรอ
ใช่ป๊าป๊าก็เลยเก็บไว้รอพีทจนถึงวันนี้ไง เขามีเลขดีใจไหม
มีปะ
ป๊าสั่นไม่ต่อก็เก็บไว้ให้พีทเลยเนี่ยเออพีทเป็นคนต่อชุดนี้นะ เออต่อได้หรือ
ต่อได้รู้แค่แบบเองใช่ไหมป๊า
เอ้ย
เอาของคนมาที่
เหมือนแกะดิไว้ไว้
มินิโอ้โห
เบบี
ไข่ มินิด้วย วันพีช
น่ารักไหม
น่ารักวันพีชหนูอยากชอบหนูชอบดูน่ารักจัง พีชนี่หว่า
เออ
ดิแกะดูดิไงเป็นไงเฟิร์นแกะออกมา
ถูกใจปะถูกใจไหม
แกะออกมา
หนูชอบวันพีชมากที่สุด
ถูกใจ
ลองแกะดิ
เออ เดี๋ยวป้าซื้อมาให้วันหลัง
ได้แล้ว
น่ารักไหม
น่ารัก
เงือกน้อย
มันจะออกมาตอนฉากหลัง สวยเลยอ่ะ ตอนที่ลูฟี่โดน หนูหนูหนูน่ารักจังหนู
อืมแล้วตัวอะไรนะ
สวย
หัวกระดูกเหรอ
พี่ได้อะไรเป็นของขวัญบ้างครับ อันแรกอันแรกก่อนอันแรกก่อน
มี มีตัวต่อออติมัสไพม์
อ่า
มีโครงกระดูกตัวต่อ มีทหาร มีบ้าน
ร้านดอกไม้
ร้านดอกไม้ มีเผา
ไดโนเสาร์ อ่าน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นได้อะไรของซันตาคลอสบ้างคะ
มีอันนี้ลูก
นางเงือกน่ารักจังเลย แล้วก็บ้านไอศครีม
ไอติม
อ่า
อันนี้เป็นหมาด้วย
ได้ของเล่นแล้วรู้สึกยังไงบ้างพีท
มีความเหมือนอบอุ่น
ความอบอุ่น
มีความดีใจ
ดีใจไหม เออแล้วไงต่อหนูแล้วหนูจะตั้งใจเรียนไหม
มีความตั้งใจเรียน
หนูจะตั้งใจเรียนใช่ไหม
ร้าน ร้าน
อ่ะน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นได้ของเล่นแล้วน้องเฟิร์นจะตั้งใจเรียนไหมจะดื้อไหมดื้อด้วย ไม่ดื้ออ่ะโอเคมาขอบคุณครับก่อนเร็ว
ไปเดิน ขอบคุณครับ
อ่ะเฟิร์น
ขอบคุณครับหนูไปเยอะก่อน
เออบ๊ายบาย
หนูถอดหมวกก่อนนะเดี๋ยวเอาไปเยอะก่อนนะ
อืม